หาเห็ดก็ไม่ได้เหมือนเขาค่ะพี่น้องค่อยๆหา นี่ ดู เห็ดเหลืองกำลังขึ้นนี่ พอน้ำมามันซัดไปหมดเลยนะคะ เห็ดเหลืองค่ะนี่ เหลืองไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้กำลังขึ้นค่ะ แล้วก็น้ำมันซัดมาเนาะ นี่ ตรงนี้มันเป็นทางน้ำไหลนี่ ตรงนี้เป็นทางน้ำไหลนะคะ เสียดายเนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเราเห็นรู้ทางแล้ว ก็เลยให้ชมแถวนี้สวยงามมากค่ะพี่น้อง ค่อยๆหาเห็ดไปเรื่อยๆค่ะ ได้ทีละดอกสองดอกก็ยังดีค่ะ ดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ นี่ แปลกๆมากนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาข้างบนนู้นนะคะ เห็ด ก็หาไปเรื่อยๆใจเย็นๆค่ะ แล้วก็ให้ชมดูรางไม้อันนี้นะคะ เราก็เจออีกดอกหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นี่นะ ฝนมันตกเนาะ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะคะ นี่เยอะแยะ อันนี้น่าจะกินได้ แต่เราไม่เคยกิน เราไม่เก็บ เรามีหนังสือดูอยู่ แต่เราไม่กินนะคะ เราไม่เก็บนะคะ เรามาเจอเห็ดตัวนี้ค่ะ อันนี้สองดาวนะคะ เห็ดตัวนี้นะคะ เราก็จะเก็บค่ะ อร่อยมากนะคะ เอาไปทำยำนะคะ เห็ดตัวนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ เห็ดตัวนี้ค่ะ ยำอร่อยมากนะคะ สุดยอดของอร่อยเลยค่ะ เราก็มาเจอเห็ดอีกสามดอกค่ะ เห็ดอันนี้อร่อยนะคะ พี่น้อง เอาไปทำลาบอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ เราเจอสามดอกค่ะ นี่ก็อีกดอกนะคะ เรามาเจอนะคะ เราก็จะเอาตัดไปอย่างนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เราไม่ถอนขึ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกต้นอีกดอกหนึ่งนะคะ ดอกหนึ่งค่ะ เขาจะยาวพวกนี้อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเลาะเอาที่เมือกเมือกออกเนาะ เราเลาะที่เมือกเมือกออกนะคะ แล้วก็เอาไปลาบ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ไม่เสียหลายที่มานะคะ วันนี้ก็ยังดีค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดน้ำหมากเหลืองนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ ความอร่อย ดอกนี้บานแล้วนะคะ พี่น้อง แต่ก็ยังเก็บได้นะคะ ป่านี้มีแต่เห็ดนี้นะคะ ขยวนหรือเห็ดผึ้งไม่มีค่ะ เจออีกสองดอกค่ะนี่ เห็ดน้ำหมากนะคะ เห็ดน้ำหมากเนาะ เราก็จะเก็บเห็ดน้ำหมากเอาไปทำลาบ อร่อยค่ะ ได้อีกสามดอกค่ะ เห็ดน้ำหมากนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังดียังพอได้เนาะยังดี ได้อีกดอกนะคะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ ป๊าดดอกนี้สวยมากค่ะ ตั้งแต่หาเห็ดมานะคะ เจอดอกนี้สวยงามมากเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะป๊าดสวยจริงๆค่ะสวยสวย เราเดินขึ้นมาสุดเขาแล้วนะคะ พี่น้องนี่ สุดบนนี้แล้วนะคะ ก็มีมั่งไม่มีมั่งมีไม่เยอะนะคะ ให้ชมว่าเราสุดแล้วนะคะ ก็เจอต้นไม้ล้มอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็จะวนออกขวานะคะ เราก็มาเดินออกทางที่จะออกถนนใหญ่อีกฟากหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่เราไม่หลงค่ะพี่น้องไม่ต้องกลัวหลงค่ะ นี่นะคะเราไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เราก็อยู่บริเวณในหมู่บ้านนี่แหละ วันนี้เดินสบายๆค่ะ ก็เห็ดก็มีบ้างไม่มีบ้างเนาะแล้วแต่เราจะเจอไม่เจอเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทางนี้นะคะ เดินมาตั้งนานก็มาเจออีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เหลืองสวยงามนะคะ เจอเห็ดน้ำหมากอีกสี่ดอกห้าดอกพี่น้องนี่ ดอกใหญ่ด้วยยังเก็บได้นะคะ นี่ก็กำลังขึ้น ดอกเห็ดน้ำหมากพี่น้องอร่อยค่ะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้อร่อยมากนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะคะดีใจมากเลย ดูนะคะ เลือกไม่ได้ค่ะ มีให้เก็บก็เก็บนะคะ เห็ดน้ำหมากอร่อยมากค่ะ ดอกใหญ่มากค่ะพี่น้องแต่เราไม่เก็บนะคะ ดอกนี้เราไม่เคยกินนะคะ นี่ค่ะ